ตัวชี้วัดต่อไปนะคะ เป็นตัวชี้วัดที่5นะคะ ตัวชี้วัดต่อเนื่องที่เราดำเนินการมาทุกปีนะคะ ตัวชี้วัดการลดพลังงานค่ะ ซึ่งทางกพลสพฐเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการตัวชี้วัดนี้ ขอเรียนเชิญอาจารย์ฐิตาภาเข็มเจริญเป็นผู้ชี้แจงค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวชี้วัดเรื่องการลดพลังงานนะคะ ตัวชี้วัดนี้ก็จะประกอบด้วย 2 ตัวชี้วัดย่อยค่ะ ก็คือตัวที่ 5.1 นะคะ เป็นเรื่องพลังงานด้านไฟฟ้านะคะ และตัวที่ 5.2 เป็นเรื่องพลังงานด้านน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวชี้วัดที่ได้ดำเนินการมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการใช้ผลการประเมินจากระบบ e-report นะคะของสนพนะคะ กระทรวงพลังงานค่ะ ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ก็จะเป็นการวัดปริมาณการใช้ไฟฟ้าค่ะ หากลดลง2%อะค่ะได้เท่ากับ 1 คะแนนค่ะ แล้วก็ถ้าหากสามารถลดลงได้10%ขึ้นไปนะคะ จะได้เท่ากับ 5 คะแนนค่ะ ในส่วนเกณฑ์ของตัว 5.2 นะคะ เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ก็จะเป็นการวัดปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ หากลดลง2%ก็จะได้เท่ากับ 1 คะแนน ลดลงได้10%ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 5 คะแนน ซึ่งลักษณะเกณฑ์การให้คะแนนของทั้ง 2 ตัวชี้วัดย่อยนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายกันค่ะ ในส่วนของการดำเนินการสำหรับ 2 ตัวชี้วัดย่อยนี้นะคะ ก็คือให้ทางสำนักงานเขตนะคะดำเนินการรายงานข้อมูลไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เป็นประจำทุกเดือน และรายงานข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้าระบบ e-report นะคะ ของกระทรวงพลังงานค่ะ จะขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะส่วนรายงานข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ นอกจากทางเขตพื้นที่นะคะ จะกรอกข้อมูลการใช้ไฟฟ้าและน้ำมันในแต่ละเดือนแล้วนะคะ ในหน้าระบบอะค่ะ ก็จะมีช่องเป็นตัวดัชนีชี้วัดอะค่ะ เป็นคอลัมน์สุดท้ายหัวข้อสุดท้ายเลยอะค่ะ ที่เข้าไปให้กรอกเกี่ยวกับจำนวนบุคลากร เกี่ยวกับทรัพยากรในเขตพื้นที่นะคะ ตรงนี้ก็ขอให้ทางพี่ที่เขตนะคะ ช่วยกรอกให้ครบนะคะ เพื่อที่เวลาคำนวณคะแนนมาของทางสนพนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาค่ะ สำหรับในการรายงานก็คือให้รายงานภายในวันสุดท้ายของเดือนถัดไปค่ะ อย่างเช่นการรายงานข้อมูลของเดือนมกราคมอะค่ะ ก็คือให้รายงานให้เรียบร้อยภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ขณะนี้ค่ะ ระบบ e-report นะคะ ก็เปิดให้รายงานแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายน 2563 นะคะ แล้วก็จะเปิดยาวให้รายงานจนถึงเดือนสิงหาคม 64 ค่ะ แล้วเดี๋ยว ในทุกรอบการประเมินรอบที่ 1 และรอบที่2อะค่ะ ทางกพลสพทก็จะขอผลคะแนนจากกระทรวงพลังงานค่ะ มากรอกในระบบ KRS ให้ค่ะ ขอเชิญตัวชี้วัดถัดไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ฐิตาภานะคะสำหรับรายละเอียดตัวชี้วัดการลดพลังงานนะคะ